มันเป็นหมากอย่างมากก็เลยเอาถวายพระนะ
ครับ
ได้ประโยชน์นะ ไอ้ผักเน่านี่ ผักเน่านี่เข้าไปจะเป็นต้องซื้อนะอยู่วัดนี่ อยู่นี่ปลูกเศร้าต้น อยู่นี่ไปนี่ ตั้งแต่เข้ามาอยู่วัด ปีสี่หนึ่งเข้ามาปีสี่สองหมดสี่สองหรือสี่สามเนี่ยเมื่อปีสี่สี่สามเนี่ยปลูกสี่สามหรือสี่สี่ประมาณเนี่ย
เดอะ
แต่ก่อนเป็นที่ของเขาอยู่นี่ตรงนี้ ที่เราเท่านี้แต่ก่อนน่ะ ต้นนี้ง่ายตัวนี้
ผมก็ซื้อยาก
เขาไปเขาง่ายดิ เขาเห็นเขาเท่าไหร่นะ ตอนนั้นเขาก็ปลูกปลาไปเรื่อยๆเลย ทีนี้ปลูกปลาหนึ่งเขารำคาญพวกมาเบียดเบียนสัตว์ ต้นเห็ดมันจะ นี่นกเป็ดนี่หลายหลายเป็นพัน ห้องแซวแซวนะ พวกนี้กลับไปมันมันอยู่ใกล้โยนค้อนใส่เพิ่นปุ้งบินขึ้นมาก็ยิงมันน่ะนะ เขาก็บ่บ่มักนะ
อืม
บ่มักเบียดเบียนสัตว์นะ
บัดนี้มันเป็นบ้านของสัตว์นำบ่ปู่อยู่นี่
เลย สัตว์มาอาศัยอยู่นี่นะ
เป็นดงเก่า
มัน นกเป็ดมันอาศัยอยู่นี่เขาก็โอ้เห็นไหนเนาะสิ เลยหาอุบายซื้อที่ดินน้ำเขา
อืม
มาซื้อนี่
ตอนช่วงแรกที่ปู่ปลูกป่า ชาวบ้านว่าจั่งใดปู่
เขาบ่ปลูกเราบ่ได้กิน
อ๋อ
นี่สะเดานี่ก็สะเดามันนี่นี่เขาปลูกทำไมกินผล คือเขาชาวบ้านเขาปลูกกันมันมันเป็นเป็นไม้ผลเขาจะเขาจะเห็นน้ำมันนะแต่เขาเบื้องต้นเขาเขาบ่ได้มุ่งไม้ผล
อืม
เขามุ่งไม้ธรรมชาติ ใช่ไหมพี่นี่เขาหลายดิ
ช่วงแรกบ่เห็นนำแม่นบ่
เขาเห็นน้ำ
ช่วงหลังหลังเป็นจั่งใดครับ
ก็ได้กินแล้ว
ได้กินเฮ็ดแล้วกับรอมาวัดกันเจอครับผมก็อยากความ ให้เป็นให้ความปู
อ่าคือคือเห็ดเนี่ยมันมาทีหลังคือคือเราปลูกผักหวานเนี่ยเริ่มต้น ที่ที่ที่ให้ปลูกไม้มาอยู่บ้านน่ะนะทำไมต้องปลูกหวานเห็ดที่ปลูกหวานก็เพราะว่ามันแพง กิโลนึงมันสองร้อยสมัยก่อนนะ อ่าสองร้อยสามร้อยนะขีดละเก้าบาท อ่าคิดกิโลกับกิโลนึงมันได้สิบขีดเนาะ มันก็สองร้อยค่าแรงมือนึงน่ะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยสองร้อยบาทนะ เขาก็โอ้
ต้นต้นนั้นต้นมะขามต้น
อ่าก็เขาจะปลูกผักหวานเนี่ยมันมันมันมีสาเหตุ สาเหตุคือเขามาลัก
อืม
ลักลักขุดอยู่ถามพ่วงกันนะ ขุดหลุมเขาดูข่างมองล่างบาท มานี่ ท่านอาจารย์ นี่นี่นี่มองใกล้มองล่างหลุมล่างบาทนี่ หลุมผักหวานให้เขาหน่อยว่าท่านเขาเอามาเขามาลักไปขุดไปขาย <laughs> ลักล่อมไปขายนะ
ครับปู่
เขามาเห็นโอ้เขาก็เลยสลดสังเวชโธ่ ขนาดในวัดยังมาลักป่านนี้อยู่ในโขกในป่านั้นธรรมชาติมันสิเป็นยังว่าท่าน
อ๋อ
ก็เลยโอ้บ่ได้ต้องพาปลูกซะแล้ว ก็เลยคิดพาปลูกเขานะ
ครับ
แต่กี้เขาปลูกแต่ธรรมชาติเขาบ่คิดปลูกผักหวานหรอกบ่เคยคิด แต่มันมีเหตุเสียเขาเลยคิดคิดปลูกผักหวานนั่นนะ เมื่อคิดเราต้องศึกษาตัว
ครับ
ศึกษาข้อมูลเออผักหวานเขาปลูกยังไงแล้วก็เดินเขาก็ที่เรียกกับตำราเลยล่ะ
อืม
ตำราตำรามามาอ่าน อ่ามาอ่านแล้วก็มาไปศึกษาธรรมชาติมันเอามองไหนมันมีผักหวานไปเบิ้งท่านเฮาน่ะ เอามองไหนเขาปลูกไปเบิ้ง ไปศึกษานะ ศึกษารอบมัดนะปลูกได้แน่นอน บ่พลาดแล้วงานนี้
อืม
เขาจะมาส่วนชาวบ้านปลูกสนดอกนี่ปลูกผักหวานน่ะ
ครับ ได้กินเลย
อันนี้ของปู่ธนาคารน้ำใต้ดินบ่ครับเนี่ย
พ่อ มาส่วนโอ้ยท่านอาจารย์นั่นนี่เขาน้อยปลูกทุนเป็นหมื่นแล้วปลูกมันตายเบิด อย่าปลูกทอเขาน้อยนั่นนี่ <laughs> เอาหมูเจ้าเฮ็ดจังได๋กันน่ะ เขาก็ไล่ให้ฟังแล้วเขาปลูกเริ่มต้นเฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่หนึ่งสองสามแบบนี้แล้วก็ตายจังซี่
ครับปู่
เออโอ้ยเขาก็ศึกษามาแล้วเนาะรอบรอบ รอบแล้วว่าบ่ตายแน่นอนเขาเฮ็ดอ่ะ ก็เลยโอ้ยเฮ็ดแบบหมู่เจ้ามันก็ตายเบิดนั่นแล้วเฮ็ดแบบข่อยบ่ตายขี้คุยเลยนี่
อืม
มันบ่ทันปลูกได้ประมาณน่ะ <laughs> ขี้คุยไปก่อนล่ะแต่เฮามั่นใจ แล้วผมพาปลูกแล้วปลูกเริ่มต้นก็ปลูกน้ำปลาน้ำมันนี่แหล้ว นะปลูกไปน้ำ เอานี่แหละนี่รอบตลาดนี่มีแต่ผักหวานทั้งหมดเลยนี่
ครับ
มาส่วนปลูกที่แรกเอาในมากเพิ่นหลวงปู่หลวงมันให้ในมากโอ้ให้ในมาหลายคนคนสนใจเราได้ในมาก เขาปลูกปลูกปลูกต้องเงาไว้นี่เนี่ยปลูกแล้วเงาไว้หมดดิ ปลูกมันอ่ะ มานี่ มันก็เลยเกิดขึ้นมาโอ้เขามันใหญ่เหมือนสิกินเหมือนบ่เข้าจังเด้
อืม
มาแล้วมันตายเบิด มันก็สิเข้าทางเขาได้นี่มันจัง
ครับ
เออแล้วได้ศึกษาโอ้มันต้องมีพี่เลี้ยง อ่าเขาเข้าใจว่าเออมันต้องมีพี่เลี้ยง ข้าพี่เลี้ยงตัวนี้มันก็คือว่า ป้ากิ๊กป้าหั่งอะนะ ที่เขาไปศึกษาน่ะนะ
ครับ
อยู่ตรงโขกมันมีปลากิ๊กป้าหั่งจะมีผักหวานน่ะนะเขาก็เลย อ่าเอาปลูกใส่ปลูกกิ๊กป้าหั่งแล้วบัดนี้เอาในเป็นเรียกใส่กิ๊กหั่ง อ่าพอตายได้บัดนี้
อืม
อ่าขึ้นมาเรื่อยช่วงนี้ก็มีต้นน้ำยามันเข้ากันได้ อ่า ต้นบักขามแปรเข้ากันได้
อืม
มะขามแปรนี่ดีดีอยู่ผมใส่ต้นแค่มันมันต้นแค่มันใหญ่หรือมันถ่วมนี่ไหมครับปู่
มันตาย
ครับ
มะขามแปรต้นหยังพี่
ฮะ มะขามแปรต้นมะขามเทศไหม
ขามเทศ
เอาแค่เทศดีฮะ
อืม
ดีมากเลยมันมันมันบ่ตายมันตายง่าย เนี่ยเขาก็เลยเพิ่มมาปลูกเนี่ยนะปลูกนี่เขา ก็ปลูกแล้วก็ดูแล นะ กะการการที่รักษาเฮ็ดยังไง ก็บอกเขาเพิ่นถ้าเฮ็ด จนสำเร็จจะได้ได้กินไปแล้ว ปีหนึ่งมันจะสร้างหากปีสองก็สร้างหากปีสามสร้างลำต้น ปีสี่นั้นมันจะพุกกันเลยเนี่ยก็แม่นของเขา ตามตำรา
อืม
ขึ้นนี้นี่ขึ้นมาอย่างสี่แล้วนี่นี่มันจะพัก เนี่ยมูนี่ นี่ออกมาแต่ คุณได้พิจิตรไปได้นี่ท่านมันเนี่ย
มะขามป้อมเนี่ย
เออ
โอ้ดกสุดแล้วครับ
พออย่างที่อยู่นี่มันมาเท่ามันน้อยนมน้อยกว่านี้นะ
หน่วยหน่วยมันน้อยบ่ครับผมย่ำย่ำแล้วมันเป็น
แต่นั่นนี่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 มันน้อยได้นี่มันยังสีใหญ่ไปไหนนี่
ขอขึ้นหน่วยนี้ได้ครับปู่
นะ มันสมดีนะ มันบ่มันบ่ขม
เอามันเป็นหมากเลยตรงผมก็เป็นต้นหมากใหญ่บ่เป็นแล้วผมเนี่ย
เขาเลยเอาเอาพันมาจากพุ่น พันไม้นี่ตัดยอดมา
ครับปู่
มาขึ้นเครื่องบินอยู่กรุงเทพ
อืม
มามาลงอุดร เฝ้ามามาเฝ้ามาเฮ็ดเสียบยอดนะ
ครับ
นะก็ได้พันนี่นะ มาเฮ็ด
ไม้ผลปู่ปลูกอิหยังแหน่ครับ
เพราะว่ามันเปรี้ยวหวานแบบนี้
ฮะ
ที่ว่าปลูกบ่หลายปานใดแหม
แต่นี่แนวคือแนวเดียวล่ะซึ่งนี่ที่ไทยก็มีได้นี่เห็นป่ะ ที่ไทยใส่ข้างมันก็โอ้เขาปลูกมาหลายปีแล้วนี่ เขาใส่ข้างโอ้เขาก็เลยซ่องซ่องปลูกต้นไม้เบิ่งกันนะ
อืม
ปลูกมันได้ผลก็เออเขาก็ได้ขอเขาคิดไหมว่าเออเราปลูกต้นไม้มันก็บ่มันก็ทนน่ะนะเขาบ่ต้องไปสร้าง
ครับ
ต้นไม้ให้มันนะ
อืม
บ่ต้องสร้างมันนี่ข้างเดียวมันก็ผุกระพังไปนั่นไปนะ อ่า
อืม
นะ
เราปลูกต้นไม้เลยบัดนี้
แต่ต้นไม้มันบ่ต้องต้องผุต้องพังอ่ะนะ มันขึ้นไปของมันได้เรื่อยๆนะแต่มันมันก็ห่ม
อ๋อ ไปเข้าไปเบิ่งนะปู่
มันก็เย็นนะ อันนี้มีสองพันนะฮะ อันนี้พันธุ์ซีลอน
อ๋อ
มาเล มาเลจะใบใหญ่ ซีลอนใบเล็ก อ่าคืออันนี้เขา อาศัยประสบการณ์เขาเคยไปอยู่กับเขาเลยนะ อ่าไปอยู่จันทบุรีเนี่ยกับพวกชาวสวนกับมีเฮ็ดแต่สวนทั้งนั้นล่ะ จะรู้ปัญหาต่างๆคือเราไปได้ยินได้ฟังจากชาวสวน แล้วเข้าใจว่าเออชาวสวนเขาชีวิตเขาเป็นยังไง ต้องมาเล่าความทุกข์ให้เราฟัง อ่าชาวเกษตรกรทั้งหลายไม่แต่ทุกข์เท่านั้นแหละนี่มันจะหนีแต่สิน
ปูปูต้นต้นหาดบ่ครับนี่ครับเป็นหาด
แมนปัญหา นะมันจะหนีแต่สิน ก็คือถือในทุนเอาเปรียบนั่นแหละ
ครับ
ว่าไง นะนี่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาทำลงทุนแล้วนะวันนี้เมื่อขายของผิดการผลการเกษตรได้ก็มันก็บกคุ้มกันทุน มันก็เลยเสียเปรียบพ่อค้าคนกลางพ่อค้าเขาทำแทบเดียวมันได้กำไรล่ะ
อืม
เขาทำแทบเดียวใจได้นิดเดียว อ่าไม่ผลก็มีหลายแนวอยู่แล้วมีทั้งเงาะทุเรียน
แซ่บ
มังคุดลองกองลำไย ส้มโอมีหมดอ่ะเนี่ย นะ
กินปลาเป็นเดือน
ผักเมา ผักหวาน โอ้มีหลายแนว <laughs> นี่เขาเขาปลูกศึกษาซื้อหรอก
ปลูกศึกษาครับปู่
ศึกษาให้เมื่อปลูกได้ผลแล้วคือชาวบ้านนี้ไม่ต้องไปไม่ต้องวิจัยนะไม่ต้องทดลองเอาให้ทดลองให้แล้วเนี่ยเอาไปปลูกรถ
ครับ
ต่อยอดรถ
มาเบิ่งเอาเลยแม่นบ่ปู่
เออไม่เอาเลย ไปเลยเลย
แสดงว่าปู่ปลูกนี่นี่บ่ บ่คิดว่าสิตัดไปใส่เฮ็ดหยังแม่นบ่
ใช่ปลูกศึกษา
ปลูกป่าปลูกหยังนี่ครับ
โอ้
ปลูกให้โลก
ปลูกศึกษาใช่ไหมครับปลูกปลูกบูชาพื้นแผ่นดิน <laughs> ไปคิดเอากำไรขาดทุนแหละเขาได้กำไรเลย
อืม
น่าจะเบียคิดคือแบบพ่อค้าเขามันคนละเรื่องกับเขาน่ะ
ครับ
เราเนี่ยไม่ได้คิดเอากำไรอย่างนั้น กำไรคือบุญกำไรคือประโยชน์นี่ได้ประโยชน์แล้วดิ นะ มันทำได้ได้นี่ โลกเขานี่ต้องค่าตอบแทนมันเป็นไร
ครับ
ครับ
ด้วยเงิน เขาคอยเห็นเงินเป็นพระเจ้านะมันก็เลยถูก
อืม
เราไม่เห็นเงินเป็นพระเจ้าดิ เงินคือตัวใช้ทำงานท่านเอง นะ
ครับ
ถ้าเห็นเงินเป็นพระเจ้าทุกท่านที่รถ นะ
ครับ
อย่าให้เงินมันใช่เรา
ครับ
เราต้องให้เงิน
อืม
เดี๋ยวหลวงปู่คุณว่าเงินดิ <laughs> เอ้าการเขาเห็นเงินเป็นพระเจ้าเนี่ย
อันที่ที่ที่ปู่ปู่สอนว่า ไอ้ต้นต้นกฤษณาปู่เขาไม่หกสิบล้านแม่นบ่ครับผม
มันบอกเกิน คนนี่มันมันการเช็ดศพเป็นเจ็ดศพไป เราปลูกสินค้าไม่ไม่กิจนาก็ดี ก็มันขึ้นลงตามตลาดนะไม่กิจนาก็ดี นะ นี่กับปลูกนี่นี่เห็นป่ะมันขึ้นกับลำไยมันขึ้นได้นี่ บุรุษบักผักหวานมันบ่ขึ้นเลยมันเด้ง
นี่ต้นผักหวาน
ครับ
ครับ
นี่บ่ครับ
มันมันบ่ขึ้นเลยนะ
สมัยลำไย
ของของที่ดินเนี่ยขโมยที่เลี้ยงกันนะ มันต้องใช้ที่เลี้ยง ที่เลี้ยงคือลำไยบ้าง
นี่เด้ต้นนี้
อ๋อต้นคือลายเลยครับ
นี่นี่ เป็นสำคัญนี่ เดินต้นผักหวาน
ปลูกแถวอยู่คุณน่ะ
ผักหวานปลูกว่าน้องปลูกปลูกไว้ว่ามันสิเด็ดปลูกต้นรอดนี่ ผมก็ไม่ดี
ย่ามเสียค่าดูซี่กับลายไหมกูเก็บบ่
หลาย
โอ้ตัวนึงไปเก่งไปแล้ว
ต้นละเข่งสองเข่ง
ให้เขา
เนี่ยเห็นไหมมันมีพี่เลี้ยงมันจะขึ้นยังไง
มัน มันมันมันบ่ลำไรบ่ครับมันปลูกปลูกพืชแบบยืนยืนต้นนี่ครับ
ก็มันอยู่ได้ฮะชีวิตเราไม่ต้องปลูกอยู่แล้ว นะ ชีวิตเราไม่ต้องปลูกอยู่แล้วนะพวกนี้
พวกมันปลูกไว้มันลำไรนี่
เออ
เอาพืชล้มลุกไว้ล้มลุกง่ายกันแล้วบริษัทตั้งตัวไม่ได้เทียดหรอก
ครับ
นะเพราะมันพืชล้มลุกเนาะ
ครับเพราะว่าไอ้ คันคันว่าไอ้อันไอ้ <laughs> มันลำไรไหมปวนคันต้นมันจบบ่เป็นไหมครับ
คือพืชเริ่มลุกเนี่ยฮะมันว่าอ้อยมัน ข้าวพวกเนี้ยมันมันมันพืชล้มลุกเด้
ครับ
ก็ล้มลุกคู่ขั้นกันละ
ครับ
ผมมีโอกาสตั้งตัวได้
คนคนก็คือกัน
เอ้าคนนั้นล้มลุกคู่ขั้นเนาะ
คนในลมลุก คนในลมลุก
กันเท่าเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ต้นไม้บ่ ครับ
เขาเทศเขาเฮ็ดเป็นศูนย์เด้น่ะ
ครับ
อันต้นไม้ยืนต้นเนี่ยเขาบ่เขาปลูกมันใหญ่เลยเขาเขาบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังเด้อล่ะ
ครับ
มันก็อยู่ได้ของมันแหละนะ นะ มันจะเก็บกินอะไรบ่เก็บบ่เป็นหยังก็เป็นป่าอยู่นั่นแหละ
ครับ
นะ
อืม
บ่ได้เสียหายหยังนี่ล่ะ มันอยู่มันนำตัวมันแล้วน่ะ
ดอกเตอร์เกิดว่าห้าปีสำเร็จว่าซั่นแล้วว่าเฮ็ดป่า
ข่อยบ่ได้เอาจังซั่นห้าปีมันน้อยไปฮะ
ครับ
นะห้าปีน้อยไป
นี่เชิงถึง
นะ
อืม
นะห้าปีน้อยที่การศึกษาเนี่ยการศึกษามีไม่มีสิ้นสุดหรอก
ครับ
เทคโนโลยีต่างๆมันก็มีมาใหม่ไอ้ต้นไม้ที่มันจะขึ้นมาใหม่ที่เข้ากับสิ่งแวดล้อมมันมีเยอะแยะหมดเลย
ครับ
ไม่จบนะฮะ อย่าคิดว่าเราเก่งที่สุดไม่หรอกเรายังไม่เก่งที่สุดหรอกมีคนใหม่ก็จะมาเก่งกว่าเราก็เยอะ
ครับ
นะ นะอย่าไปคิดว่าเขาเก่งที่สุดบ่แม่น เขานี่เป็นส่วนหนึ่ง ของสังคมสังคมเป็นส่วนหนึ่งของเขา เขาให้ได้ที่ร่วมกันได้เป็นกันได้ทำงานร่วมกันได้อยู่กินร่วมกันได้สำคัญกว่า นะ อันเขาต้องให้ประโยชน์แก่โลก นะพูดว่าต้องประโยชน์ต้นประโยชน์อื่นให้ถึงข้อมูลข้อมูลมันคือบ่นิ่งนอนใจ งานที่ประโยชน์แก่โลกก็ทำไปเขากับประโยชน์ตัวเองเขาทำงานหลวงก็บ่ขาดงานร้านก็บ่เสีย
ครับ
นะ
อันนี้ยังครับลง
อันนี้ลองกองฮะ
ลอง ลองฟัง
อันนี้เอ่อหมักเม่าที่ก่อนปกติที่เรื่องตัดมันมันมันโฮมเกินไปไม่หมาก เขาจะต้องแจ้งให้มันได้รับแสงนะ
แต่งจริงไหม
ถ้าแกรับแสงเมื่อรับแสงมันจะมีลูกนะ อ่ามันมันทึบเกินไปมันมันธรรมดาไม่ผลนี่มันไม่คือปัญหานะ
ครับ
ถ้าไม่ธรรมชาติบ่ต้องมีหาอย่างเลย
ครับ
เขาจะแต่งบ่แต่งมันก็ยังหมด ไม่ผลนี่คือเราจะเอาผลตอบแทนต้องมีต้องให้น้ำให้ปุ๋ยแต่งกิ่งมันเป็นเป็นวัฏจักรจริงๆแหละ เป็นแต่จะคือเอาผลออกแล้วก็ต้องแต่งกิ่งแต่งกิ่งแล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำเป็นวงจรชีวิตที่มันบ่แล้วบ่เลิกบ่เลิกบ่แล้วบ่แล้วบ่เลิกจริงๆแล้วเป็นจริงๆแหละวงจรชีวิต ก็คือถ้าไม่แต่งมันก็ไม่มีมันก็บ่บ่เจริญเติบโตบ่สร้างกิ่งใหม่มานะ มันไม่ไม่สร้างกิ่งใหม่ขึ้นมาก็ไม่ไม่ไม่เจริญก็ไม่มีลูกเนี่ย นี่แหละก็ต้องเป็นสิ่งวัฏจักรอ่าแต่บ่ให้น้ำให้ปุ๋ยก็มันก็บ่เสียเรื่องอีก
อืม
<laughs> เนี่ยฮะไม่ผลมันเป็นสิ <laughs> มันบ่แล้วบ่เลิก
อันนี้ปู่บ่ได้สารเคมีเลยแม่นบ่ครับ
นะ ฮะ
ปู่เว้าเรื่องสารเคมีที่
ไอ้เคมีนี่เราไม่มัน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 ไม่ได้ใส่หรอกจริงๆคือคือเกษตรกรเขาต้องใส่เคมีบ้าง
วงจรมัน อืม
เพราะอะไรเพราะมันเขามันมันมันทำเยอะ
ครับ
ทำเยอะทีนี้มันก็ควบคุมไม่ได้เมื่อไม่ได้ก็ต้องใส่พวกตัวช่วยฮะ
แต่ปุ๋ยอินทรีย์ ครับ
ปุ๋ยเราก็ใส่อยู่บ้างนะ
ที่อ้อย
คือคือคือเรามุ่งมุ่งปุ๋ยธรรมชาติ
นี่บ่ของไข่บ่ครับ
นะ
ต้นสูงๆบ่
แม่น
ต้นนี้ต้นต้น
ซุมนั้นติดวงจรบ่ปู่
ไปจำมันบ่ใส่คอ
เนี่ย
ซุม
ต้นนี้มันก็
ปูปูต้นหยังครับนี่ครับเนี่ย
เกษตรกร
ต้นเขาต้นบักขี้หมูกันแล้วต้นบักก้อยยังหมด
ต้นคาดขี้หมูเออคาดขี้หมูนี่คาดขี้หมู
โอ้
นั่นแหละ
เป็นยาเพื่อน
บ่ไม่ธรรมชาติเลยนะ
ก็แล้วใหม่ธรรมศาสตร์
นะ
นี่ต้นล่องกอง
คือที่ต้นไม้จะมันอาศัยห่มต้นนี้นะเขาปลูกอาศัยห่มมันบางซอยนะเขาก็เลย มัน
อาศัยความคมของมันบังซอย
ที่ต้นไม้นี่ต้องอาศัยที่เลี้ยงนะ นี่ก็มันแยกเสียงก็ไม่จำเป็นคือออกก็ได้อย่างนี้นะ เพราะอันนี้นี่ไม่พ้นนี่ฮะ
ก็บ่แดดก็ห้องคนก็พ่อบังได้
นี่ไม่พ้นนี่ นี่ไม่พ้นทั้งหมดเลยนี่ ไอ้หมักเมาก็ไม่พ้น ลองกองก็ไม่พ้นไอ้หมักไฟก็ไม่พ้นหมักสมบูก็ไม่พ้นนี่นั่นนี่คือเขา
แล้วนี้จะไม่ผล
นี่บักมี่ บักมี่ที่นี่เป็นสองเสียเด้
ขนุน
นะ
มันเป็นสองสองครั้ง
ปกตินี่มันเป็นที่ปีละครั้งกันบ่ล่ะที่นี่มันน้ำดีปุ๋ยดีน้ำ เนี่ย การดูแลดี มันได้เป็นสองเสีย
ครับ
คือเป็นเป็นเป็นปีละครั้งสองครั้ง
แล้วก็ให้น้ำแล้วนี่อีกเดือนน้ำก็ให้ได้ให้น้ำ
นะ นี่ท่านดี
ไอ้เบามาเล่นมั้งครับ
นี่มาเลย
เบามาเล่เบามาเล่ ของไอ้ช่องช่องมาเสิร์ฟปุ๊บเขาไม่ได้เหมือนคนเนี่ยปูช่องมาเสิร์ฟนะ
ต้องเสริมนี่อยู่ นี่ฮะ นี่นี่ทองเสริม
นี่ช่อง หลายคน พี่น้องหลาย
ว่าแดงให้มากินก่อนเลย
พี่น้องหลาย พี่น้องอยู่วัดอยู่ป่าอยู่บ่ หมักทั้งคน
มังคุดของเพื่อนเป็นดกขนาดนี้นี่
นี่กระดกคือกัน
เอามันสมบูรณ์ปีนี้ดูมันสมบูรณ์ฮะ
นี่กระดกคือกัน
ป๊าด ว่าแม่นจังหวัดจันทน์เว้ย <laughs>
นี่กระดกคือกัน
มังคุดบ่ครับ
เอาลงนี่ไว้ลงผู้ทำ เอาลงนี่ไว้ป่ะ
นี่ ฮะ
สามร้อยสองคนเบิดเป็นป่ะ
พุ่นอยู่พุ่นน้ำผมอยู่อันนี้เฮียนบ่เก็บพุ่นน้ำ
โอ้คันเอา
เขาเอามาลงไว้ดีเบิดเขาเอาถิ่นพื้นถิ่นเดือนเขาไม่ไล่ขาไว้พุ่นน้ำ
คันมาเบิ่งเอาโมเดลนี้ไปปลูก สุดยอดเลย
มันบ่บอกผมแหมมันเอามามาแล้วเขามาลงอยู่ตัวนี้ลง คนละทายอยู่พุ่น
คุณบ่ ทุเรียนของเพื่อนก็เป็นได้ดิทุเรียนก็มีที่อยู่เนี่ย
สำคัญบ่ครับ
อ่ะนู่นน้ำสำคัญแล้ว
น่าสำคัญ
บ่มีน้ำอยู่บ่ได้ต้นไม้
สามแสนกว่าปีไก่จกสองจาน
น้ำนี่คือแต่ก่อนเป็นคำนี่
ปูคือว่าปั่นมันเต็มครับนี่ครับ
ไม่ฝนปีนี้
มันก็ทำนี่
ฝนมันมีปีนี้
ผลมันนี่
มันบ่มีฝน ผมจะบ่อยากได้น้ำอยากได้สิตายมันบ่มีฝนตกมาแห้งอ่ะนะ มัดปีแล้วนี่แหละบ่มีบ่มีฝนนะ ตกมาก็ทำนี่แล้วบ่ขึ้นนะ เพราะหยังสิเพราะฝนบ่แห้งปีนี้ฝนฝนฝนบ่ดีว่าไง ฝนมาอะไรเพราะว่า
อ๋อบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องกินหลาย
มันนี่ ไป
เอาไปต้มเลยต้มกินโน่นแล้วแล้วแล้วเจ้าสิขึ้นฮอดแล้วเจ้าสิมาหา
โอ้เบาหวาน เบาหวานความดัน
โอ้ยเจ้ากินเด้อกัน
เทียบ
เด้อเจ้าเจ้าว่าพูดตัวนั้น
เทียบเบาหวานความดัน
มันมันบ่มีเด้มันมีแต่ยามนี่เด้มีแต่ยามมีไป แล้วไปกินเบิ่ง
นี่กับผู้ศึกษากันแล้วนี่ก็ได้เห็นว่าผลประโยชน์ไม่ไม่ผลได้ผลประโยชน์บ่หันนะ
ครับ
ที่เท่าปลูกได้ก็เลย ผมเบิ่ง ก็ได้ผลนี่สิละ
เรียกทุเรียนเลย ที่ว่าผู้ใดปลาปลูกทุเรียนมาเลย
คนว่าปลูกทุเรียนอีสานบ่ได้
ครับผมแล้ว
โอ้
ปู่
ผู้ซ้ำให้เขาตัดเนื้อ งาใหม่เขาหักทำมันสีกันนะ นะเงามันสีนะ
โอ้งานมันถีบผม
เขาตัดเอาเลื่อยตัดไปดิ
ผม
งามันสีนะ
ว่าจะมาขั้นตอนน้ำก้อนละมั้งขั้นตอนน้ำ อืมเอ็นจะไม่เปิดน้ำใช่
อันนี้ต้นเลี้ยงเนี่ย เลี้ยงนี่พวกที่เราจะปลูกใส่ไม้เอาใส่ใส่หมากมันมันบ่เป็นหมากแค่เทียเลยตัด ตัดงาลงเพราะมันสูงหลายโหดแต่ผมมัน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 หักไปใส่ต้นไม้นะทั้งผล เลยห้อนลง ว่าที่ออกจำเงาพีละให้มันปรุงเข้ามาใหม่ที่เอาสตอมามาเสียบยอดมัน นี่มันตระกูลเดียวกับสตอ นี่ก็มาขุด นี่ก็อันนี้ก็มองกล้องนี่ก็ ทุเรียน อ่า ตัด ตัดลงมาแล้วกับ
มาเก็บนี่บัดนี้
เขาเอ๊ะงาใหม่จะเป็นยังน้อนี่ก็เลยมาคิดว่าบดบดเอาเฮ็ดปุ๋ยนะ
อืม
นี่ก็เลยบดไปเฮ็ดเล็กน้อยก็เอาไปเฮ็ดต้นไม้เลย นะเป็นปุ๋ย เนี่ยใส่เงาไม้เนี่ยเป็นปุ๋ยพร้อม นะครับมันก็ได้ความชื้นพร้อม บ่แห้งง่ายนะ
ครับ
ได้ประโยชน์ บางทีไปเผาที่มันก็บ่ได้ประโยชน์นี่ประโยชน์ไหน อันนี้ก็ปลูกให้ เจ้าของมันกินนี่
กระรอก
เออนั่นแรกมื้ออาหารน่ะนะ มันก็ใส่นี่แหละ ตาม ตาม เพราะว่าทางชีวิตมันฝนมันก็มีอาหารหลายทางอื่นนำก็บ่เป็นหยังทางแรงบ่มีเลย
ขันหมากมันสุกหมากนี่มันก็
ปู่ผมสังเกตเบิ่งป่าอยู่นี่มันเป่าตรงงาม มันเฮ็ดแต่งกิ่งจั่งใดบ่ครับ
โอ้แต่จริง คือเขาปลูกห้างนะที่แรก
นี่สองสามลูกเบิดสามตัว
เขาปลูกห้างเนี่ยมันซิวหมันมันห่างนี่
สองสาม
ห้างมันแตกกิ่งไปสีไร่นะ
อืม
เขาก็เลยแต่งจริงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแต่งแล้วมันมันทะลุแล้วมัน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 สุดงามถึงกันแล้ว
ครับ ครับ
ทะลุแล้วนี่ ถือว่าที่ซ้ำตัวมันนี่
ครับผม
นะ ที่คุณหกถือว่าทีเลยนี่บ่บ่ห่างนี่นี่
อืม
นะทะลุแล้ว
ช่วงแรกก็แต่งกิ่งมันก็สิตรงบ่ครับ
แต่งโอ้ มันมันต้นห่างนี่มันก็แตกแตกง่ายไรนะ แต่ง่ายก็ต้องแต่งกิ่งมันแล้วบ่แต่งมันก็ ก็บ่งามแล้วกิ่งมัน
อืม มันสิตรงเลยแม่นบ่ปู่
มันถึงให้
มันสิตรงหา